Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมนะครับโตงเกมเมอร์ครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจากัวนะครับ อันนี้จะเป็นจากัวเลเวลหกสิบนะครับผมก็ซื้อมา หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์นะครับว่าจากัวมันจะดียังไงนะครับ ราคาจากัวกับช้างนี่เท่ากันนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะซื้อตัวนี้มานะครับ Target Low S M P กับ Low S P นะครับมาซื้อมานะครับ ก็ซื้อ buy นะครับ ก็ผมซื้อมาแล้ว นี่ครับ พอเรากดสวมใส่นะครับกดสวมใส่จากัวก่อนนะครับ นะครับมันมันก็จะมีแถบนี้ขึ้นมาครับเราก็กดตัวนี้ครับหรือว่ากด P ก็ได้ครับ กด P นี่ครับกด เอ ไอ ตรงนี้นะครับขวามือ เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้ก็คือว่าผมใส่ไปแล้วนะครับ ก็คือ เลือกตรง skill นะครับเราก็เลือก skill ที่เราต้องการครับผมผมเลือก skill แรกครับลากมาใส่นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ แบบนี้กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ลาก target นี้มาใส่นะครับ เอส พี กับ เอ็ม พี วางลงไปเลยครับแล้วก็กด completion ครับนี่ครับแค่นี้ก็เสร็จนะครับ ก็ช้างก็เหมือนกันครับ ช้างก็กดใส่แล้วก็กด P นะครับ เหมือนกันครับช้างจะจะเป็น skill dance นะครับ อยู่นี่ครับ เมื่อนี้ครับก็แบบกันครับแล้วก็ลากมาใส่ครับ ลากใส่อย่างนี้อย่างนี้ครับ แล้วก็ก็ลากใส่นะครับ completion นี่ครับ ต้องใส่ให้ให้ใส่ก็คือต้องทำให้ได้สามตัวนะครับทำให้ได้แบบกันสามตัว อันนี้เป็นการ set up สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ รับชมกันครับ นี่ก็ถึงห้องร้อยเก้าแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บเวลไว้นี่นะครับแล้วก็ มาทดสอบนะครับผมจะรีวิวอาวุธด้วยนะครับว่าความแตกต่างของอาวุธอันนี้เป็นอาวุธร้อยอาวุธเจ็ดสามนะครับบวกยี่สิบห้านะครับ ลองตีว่ามันจะตีเข้าสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตีสดๆนะครับทีละห้าพันนะครับ กว่าจะตายนะครับนานผมก็จะออกไปนะครับห้าพัน นี่ก็จะลองใส่ แปดห้าครับบวกยี่สิบหกนะครับ เมื่อกี้ห้าพันนะครับ เจ็ดพันนะครับ ตีทีละเจ็ดพัน อันนี้ใส่ต่อไปก็จะใส่เป็นเก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดบวกสิบห้านะครับ คือเก้าพันนะครับ นี่ครับอันนี้ตีสดๆนะครับลองสดๆ ช้านะครับช้ามากครับ กว่าจะตายประมาณร้อยปีได้ครับ โอเคครับก็จะลองบัฟช้างนะครับเอาช้างออกมา บัฟ ได้สี่หมื่นสองนะครับจากเก้าพันครับเป็นสี่หมื่นสอง ผมก็จะกดนะครับกดคัมภีร์ พีทบัตเทิล กับคูณสอง ครับลองดูครับว่าแค่นี้จะได้สักตัวกี่เปอร์ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสอง ก็ตัวละเปอร์กว่าๆเกือบสองเปอร์แล้วครับต่อไปก็จะลอง buff จากัวนะครับเปอร์สองนะครับ จากัวนะครับ ลองดูนะครับ ลองนับวิดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่วิ บังไค นี่ครับ เป็น skill สำหรับโซโซออฟเวน เรยอนไนโซนะครับเป็น เรียกดาบออกมานะครับช่วย buff ให้เพิ่มป้องกันขึ้นนะครับ เพิ่มป้องกันเพิ่มป้องกันเวทมนต์นะครับให้อึดขึ้นนิดนึงครับ ลองกด motion potion นะครับ ตุ้ม ตายแล้วครับ ก็ประมาณเกือบราวๆสิบห้าวิต่อหนึ่งตัวนะครับ ก็ไม่ได้ช้ามากไม่ได้เร็วมากนะครับ ลองกด ตัวนี้ดูนะครับเพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาเรียกว่าพรนะครับพรแบบธรรมดาครับ ไม่ใช่แพลทินัมนะครับ ธนูเก้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้จะ drop drop ธนูนะครับ จะ drop ธนูพวกอาวุธนะครับอาวุธเวลเก้าเจ็ดน้ำเงินนะครับก็คือ ตัวที่เอาสูงสุดก็คือน้ำเงินนะครับอย่างเช่นครับอันนี้ครับอาวุธนี้ ก็เทนโช ที่ไม่โดน monster มันชอบ bug นะครับตรงนี้ครับ ชอบตีไม่โดนครับต้องขยับ เดินหน้าเดินหลังนะครับแล้วก็ตีโดน ก็รอสิบห้าวินะครับ สี่ร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับ อี พี จะลองกดคูณสีนะครับตัวนี้ booster ครับ หนึ่งพันหกร้อยล้านนะครับ ลองดูครับว่าจากสี่สิบเจ็ดเปอร์ได้ได้ จะได้กี่เปอร์ครับ buff จากัวมันจะหมดเร็วแล้วต้องแบบเราต้องรีบ buff ทำไมผมต้องซื้อมาสามตัวเพราะว่า buff จากัวจะอยู่ได้แค่หนึ่งนาที แล้วก็ cooldown สามนาทีนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมีสามตัวครับ จากสี่สิบเจ็ดเปอร์เมื่อกี้นะครับก็ขึ้นมาแล้วครับ เป็นห้าสิบสามก็ตัวละหกเปอร์ครับ ถ้าคนอยากจะเล่นจะจะซื้อจริงๆก็คุ้มค่านะครับ ก็อันนี้ครับ อี พี Booster ก็ประมาณ สิบเจ็ดล้านครับ สิบเจ็ด เอ็ม เพราะว่าถ้าเกิดคนจะเล่นจริงๆก็ถูกมากเพราะว่า ตอนนี้ M ราคาถูกครับตอนนี้ แค่ร้อยบาทก็ได้เป็น สองพัน กว่า M แล้วครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวสัตว์เลี้ยงนะครับ ช้างครับช้างมีหนึ่งตัวครับ ช้างมีหนึ่งตัวจากัวต้องมีสามนะครับ ยกเว้น Sorcerer ครับ Sorcerer ใช้สองตัวเพราะว่ามันมี skill ยืด ยืดระยะเวลาการ buff ได้ครับเป็นสองเท่า Sorcerer ใช้แค่ ใช้แค่สองตัว นอกนั้นใช้สามตัวหมดครับ ราคาก็ประมาณเท่ากันครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันล้าน ก็เท่ากันครับพอๆกัน ถ้าเกิดมีข้ออะไรสงสัยก็ทักมาถามได้นะครับ ก็จบการรีวิวสัตว์เลี้ยงเท่านี้นะครับ โอเคครับฉลองสองร้อย sub นะครับผมก็อยากจะช่วยผู้เล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมีผู้เล่นใหม่นะครับอยากจะมาเล่นใหม่ ก็ทักมาที่เพจผมนี้นะครับตามนี้นะครับก็ผมก็ผมก็จะ stream อะไรผ่านเพจนี้แล้วก็ คนที่ทักมานะครับผมก็จะให้หนึ่งร้อยล้านนะครับในการเริ่มต้นในการเล่นเกม ลาสคาออสเซิร์ฟ อเมริกานะครับ ก็ทักมาแล้วครับแล้วก็อยากให้ช่วยอะไรก็ ทักมาได้ครับโอเคครับบ๊ายบายครับ